บริษัทประกันไทยวิวัฒน์ผู้นำนวัตกรรมด้าน InsurTech จัดกิจกรรม Exclusive Movie Night ร่วมกับ SF โรงภาพยนตร์ชั้นนำของเมืองไทย มอบประสบการณ์สุดพิเศษแบบ Exclusive ให้กับลูกค้า ภายใต้คอนเซปต์ Beyond Insurance ความสุขเหนือระดับมากกว่าการประกันภัย พร้อมเติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตให้มีความสุข ร่วมกับพาร์ทเนอร์ชั้นนำ ครอบคลุมทุกมิติ โดยมอบสิทธิพิเศษต่างๆ เช่น ส่วนลดค่าเบี้ยประกันสุขภาพ Active Health และสิทธิพิเศษจาก SF สำหรับลูกค้าคอหนังอีกด้วย
อ๋อครับครับวันนี้เองนะครับอ่าตัวแทนผมเป็นตัวแทนของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับเราก็จัดงาน Exclusive Movie Night นะครับให้กับลูกค้าประกันของเราทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นเอ่อเป็นการตอบโจทย์คอนเซปต์ของเราก็คือเรื่องของ Beyond Insurance นะครับเอ่อความสุขเหนือระดับมากกว่าการประกันภัยนะครับซึ่งซึ่งที่มาของตัวนี้เองก็มองว่าเราเนี่ยอยากให้ประสบการณ์การประกันภัยนะครับที่เป็นในมุมลบเนี่ยครับออกมาเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ อามอบให้ลูกค้านะครับเพื่อกับการประกันภัยที่ที่เหนือกว่าความคาดหวังของลูกค้านะครับซึ่งจะออกมาในมุมของทั้งผลิตภัณฑ์ของเราและการบริการของเราด้วยนะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับเช่นของอย่างประกันเอ่อรถยนต์นะครับเราก็มีประกันรถแบบเปิดปิดนะครับที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะจ่ายค่าเบี้ยเฉพาะเวลาที่ขับรถเท่านั้นนะครับก็จะประหยัดค่าเบี้ยสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ความคุ้มครองก็ยังครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือจะเป็นประกันสุขภาพนะครับเราก็มีประกันสุขภาพ Active Health นะครับที่เป็นเหนือกว่าการประกันภัยทั่วไปที่เรามอบเอ่อทำประกันกับเราปุ๊บเราก็มอบนาฬิกา Smart Watch ให้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายนะครับเพื่อได้รับส่วนลดค่าเบี้ยประกันเนี่ยสูงสุดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเลยนะครับไม่ต้องรอต่ออายุถึงปีหน้านะครับลูกค้าก็จะเป็นเอ่อการผลักดันให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่มองว่าเราต้องการเป็น Beyond Insurance นะครับให้ลูกค้าได้มีเอ่อความสุขที่เหนือระดับมากกว่าการประกันภัยทั่วไปครับได้ครับนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เรามองว่าเอ่อเหนือระดับแล้วนะครับเราก็มองว่าการบริการก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ product ต่างๆเลยนะครับเอ่อเรื่องของรถยนต์เราก็มีที่จอดรถไทยวัฒน์ Parking ให้ลูกค้าด้วยนะครับสามารถจองที่จอดรถส่วนตัวแล้วก็สามารถ unlock ที่จอดได้อัตโนมัตินะครับในห้างชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Central หรือ The Mall นะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยเรามองว่านอกจากการมอบ Smart Watch ให้ลูกค้าแล้วนะครับมอบส่วนลดการออกกำลังกายแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของสุขภาพจิตนะครับสุขภาพจิตใจของเรานี่แหละนะครับเราก็มองว่ามี partner ต่างๆ มากมายนะครับเราได้ launch แคมเปญออกมาใหม่ที่เรียกว่า Active Health Well-being นะครับสามารถที่ลูกค้าเนี่ยครับนอกจากออกกำลังกายแล้วนะครับไปร่วมกิจกรรมกับ partner ของเราอย่างเช่นวันนี้นะครับก็มีเรื่องของ SF นะครับเป็นโรงหนังนะครับเรามีสาม category ด้วยกันนะครับเรื่องของ Health สุขภาพนะครับกับโรงพยาบาลหรือว่าจิมต่างๆนะครับหมวดของ Travel นะครับการเดินทางแล้วก็หมวด Entertainment นะครับซึ่งวันนี้เราก็เปิดตัวหมวด Entertainment นะครับเรื่องของโรงหนัง SF นะครับเพียงมาดูหนังนะครับที่ SF ก็สามารถสแกนรับ Well Point นะครับเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยครับมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรับส่วนลดค่าเบี้ยประกันรายเดือนนะครับสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเดือนถัดไปเลยครับก็มองว่าเป็นการตอบโจทย์ทุกมิตินะครับให้ลูกค้ามีความสุขตั้งแต่วันนี้นะครับ turn negative into positive นะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ประสบการณ์ beyond insurance นะครับมากกว่าการประกันภัยคือความสุขในทุกมิติครับ ลูกค้าทั่วไปสามารถใช้ได้เลยนะครับ Active Health ก็คือปัจจุบันแต่ก่อนดูสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันก็สามารถสแกนรับ Well Point ที่ที่เคาน์เตอร์ที่ทุกโรงได้เลยครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้ที่เราเปิดตัวกับ SF นะครับ เช่นเรื่องของลูกค้าไม่ใช่ประกันสุขภาพอย่างเดียวนะครับ ประกันทุกทุกประเภทของเราเลยนะครับ สามารถมาดูหนังนะครับในราคาพิเศษนะครับที่ที่อื่นยังไม่มีเลยนะครับ เป็นเป็นตั๋วหนังนะครับในราคาปกติ สองร้อยหกสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หรือแม้แต่ซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็ soft drink เนี่ยในราคา หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับจาก สองร้อยสิบ บาท ก็คือลดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นสิทธิพิเศษใหม่นะครับที่ลูกค้าสามารถรับได้ในแอปพลิเคชันไทยวิวัฒน์ของเรานะครับ รวมไปถึงลูกค้าไทยวิวัฒน์ก็สามารถที่จะสมัครนะครับ SF Plus Pack เพิ่มนะครับฟรีเลยนะครับ ปกติต้องสมัครสมาชิกที่ SF เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็สามารถมารับนะครับตัวนี้ SF Plus Pack เพิ่มนะครับในราคาฟรีเลยศูนย์บาทนะครับที่ SF ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ หรือลูกค้า SF นะครับที่สนใจมาทำประกันกับเรานะครับก็มี benefit มากมายนะครับในค่าแรกเข้านะครับสามารถลดส่วนลดของประกันสุขภาพ Active Health เนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ประกันรถเปิดปิดลดไปเลยค่าแรกเข้าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพียงเข้าไปในแอปของ SF นะครับแล้วก็รับโค้ดมาซื้อประกันกับเราได้เช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้เราก็มองว่าเป็นการเติมเต็ม partnership นะครับระหว่างเรากับ SF ที่เปิดตัวในวันนี้เช่นเดียวกันครับพยายามเข้าใจบุกผู้บริโภคของเราเนี่ยครับว่าปัจจุบันมีความต้องการอะไรบ้างเนาะเราก็มองว่าเราอยากจะเติมเต็มในทุกๆมิติของเขานะครับให้มีการใช้ชีวิตที่ดีนะครับมีการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ครับเราก็สามารถที่จะได้รับความปลอดภัยความคุ้มครองจากเราด้วยนะครับฉะนั้นเราก็คือแน่นอนอยู่แล้วการประกันภัยเนี่ยเต็มที่ในเรื่องความคุ้มครองและการบริการลูกค้าเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับแต่นอกจากนั้นเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่มาดูหนังในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็มองว่ามี benefit อะไรที่เรามอบให้ได้นะครับกับ partner เราก็สามารถเอามาเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของเรานะครับที่จะเติมเต็มแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกันกับไทยวิวัฒน์ครับได้นะครับจริงๆเราก็มีทุกช่องทางเลยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยแล้วเราก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ นะครับ TikTok ต่างๆนะครับก็จะมีอัปเดตของเราเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอฝากวันนี้เลยนะครับเป็นเป็นการเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราความจริงแคมเปญใหม่ของเราแหละครับเรื่องของ Active Health นะครับประกันสุขภาพ นอกจากที่จะออกกำลังกายแล้วนะครับก็สามารถมาร่วมกับ partner เราอย่าง SF วันนี้ด้วยนะครับเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมาย แล้วก็ส่วนลดค่าเบี้ยประกันในทุกๆเดือนด้วยนะครับเพื่อเราทุกคนมีสุขภาพทั้งกายและใจที่ดีต่อไปในเรื่อยๆนะครับก็ขอขอฝากตรงนี้ด้วยครับ